คำที่คุณ บอกว่า ไม่ต้องงานเดี๋ยวนู่นนี่ กี่เดือนก็ได้อยู่ผมบอกให้ เวลาไม่กี่วันนะครับสิ่งที่บริษัทผมเจอนะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยนามนะเนื่องจากว่า ผมว่าพวกเราต้องมีใครช่วยผมบ้างคุณเป็นคนส่วนร่วมที่ทำให้ผมต้องอยู่ต้องทำหลายๆอย่างนะแต่ผมย้ำนะครับว่าผมรักมากๆใครจะทำเร็วทำดีกับผมแค่ไหนสุดท้ายคุณแค่มานั่งเกาะนั่งกอดนั่ง พูดใจเย็นๆแป๊บๆหนึ่งผมก็เป็นคนที่ดีด้วยนะครับ อะไรวะ ลืมเฉย อย่างน้อยผมจะบอกว่าผมรักนะครับผมจริงใจนะครับ แล้วก็ คุณอยากกลับเองกี่ครั้ง ผมให้คุณนับเองนะครับ วันที่งานหมด มีแต่คำพูดอย่างว่า ขอดูตารางงานขอดูตารางงานเมื่อไหร่จะมีงานเมื่อไหร่จะมีงาน หรือว่าคุณไม่ได้พูด คนแปลแปลดีๆนะครับ หรือล่ามที่แปลเขาอยากแปลให้อีกก็ได้นะครับ คุณพูดแต่ว่า ฉันจะทำอะไรคุณไม่เคยคิดถึงฉัน ผมเสียใจมากนะครับทีมผมทุกคนรู้หมดนะครับว่าผมตั้งใจจะทำอะไรให้เขาบ้าง ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ปุบปับหรือว่าทำได้ปุบปับนะครับ ไม่ว่าการเป็นตารางงานอะไรต่างๆหรือว่าการเป็นที่ผมจะทำช่องให้เขาแบบหลายๆอย่างมากมายนะครับผมต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงได้นะครับทุกอย่างมันต้องมีการเตรียมความพร้อม ไม่ได้ว่างยาวอะไรด้วยนะครับจริงๆงานก็มีแหละแต่ผมรู้ว่าผมเจอปัญหาอะไรบ้างผมเลยบอกพี่ปูว่าผมไม่ขอรับพรีเซนเตอร์แล้วครับผมไม่เอา ก่อนงานใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ที่เราต้องไปนะครับผมจะบอกว่าผม มีปัญหา บางอย่างแล้วก็รู้สึกว่าอึดอัดกับหลายๆอย่างนะครับผมว่ามันยังอาจจะยังไม่ต้องถึงวันที่พูดแต่ถ้าเขายังแก้ไขอะไรแล้วอยากให้พูดผมก็จะพูดนะครับผมมีปัญหาบางอย่างจนผมรู้สึกว่า อยากให้เขาเราแยกย้ายนะครับเราต้องแยกกลับกันผมอยากให้เขากลับ เขาด้วยความที่ผมรู้สึกด้วยว่าเขาก็คงอยากกลับแล้วผมก็ไม่ได้อยากแบบว่าแต่ผมรักนะผมย้ำว่าผมรัก ก่อนที่เราจะไปงานใหญ่ของพรีเซนเตอร์อันหนึ่งนะ คือผมบอกว่าผมขอยกเลิกทุกอย่างนะครับ ที่สำคัญผมจะบอกให้ว่า งานทุกงานนะครับ ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยนะครับที่เป็นงานอะไรที่ต้องจ่ายเป็นงวดนะครับ ผมเอาเงินผมจ่ายให้เขาก่อนนะครับ เรื่องนี้ผมว่า เจ้าของผลิตภัณฑ์บางคนก็รู้หรือแม้แต่คนในบริษัทผมรู้หมด พี่ปูพี่เปิ้ล รู้หมดนะครับครอบครัวผมรู้หมดนะครับปัญหานี้คือทุกคนถามว่าผมทำทำไม ผมทำทำไม ความผิดผมเองครับเนื่องจากที่ว่า เขาไม่เข้าใจการแบ่งงวดงานครับผมรู้สึกว่าแต่ไม่เป็นไรผมอยากทำงานกับผู้หญิงคนนี้ผมรัก เขาไม่เข้าใจนะครับการที่ว่าการทำงานพรีเซนเตอร์เนี่ยมันไม่ได้รับงานตุ้มเดียวนะครับมันต้องรับงานเป็นงวดงวดงวดนะครับ สิ่งที่ผมทำให้เขาสบายใจคือ เงินที่ผมได้มาจากงานพรีเซนเตอร์พี่ปูให้เขาหมดก่อนเลยครับ ให้เขาหมดก่อนเลยครับทุกงานพรีเซนเตอร์นะครับ เพื่อให้เงินมันดูแบบให้เขาสบายใจให้เขามีความสุข จนกลับมารอบหลังอ่ะผมต้องบอกตรงว่า ก็ยังเป็นอยู่นะครับแต่ตอนหลังอ่ะ ตอนหลังล่าสุดอ่ะผมบอกว่า พี่ปูผมไม่เอาแล้วผมขอให้ผมแบบ แฟร์ๆแล้วกันเพราะว่าเขารวยกว่าผมอ่ะขอให้ผมแบบได้เงินตรงที่ผมควรได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันภาวะเงินคล่องบางทีมันทำให้ล่มจมได้เลยนะครับ ผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยเพราะว่าเราไปแคร์ใครอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้ชิบหายได้เลยนะครับผมบอกให้ จริงหรือเปล่าลองให้เขาอธิบายว่าจริงไหมผมว่าเขาก็รู้นะครับเรื่องนี้ ไม่ใช่พูดถึงว่าจริงไหมที่ผมพูดผมไม่ได้โกหกลองถามเขาก็ได้ ถ้าคุณยังหาว่าผมหวังผลประโยชน์อะแล้ววันที่ผมต้องขอยกเลิกงานหลายๆอย่างนะครับเพราะผมไม่ไหวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่า เรื่องแบบผลประโยชน์เรื่องที่ว่าห้ามดันใครห้ามสนับสนุนคนอื่นห้ามอะไรเงี้ยตอนหลังเขาก็จะมีวกวนกลับบ้างนะว่าพอเขารู้ว่ามีปัญหานี้ออกไปเขาก็จับทางถูกนะว่าคนเริ่มไม่ชอบเขาก็จะบอกว่าเออฉันให้คุณ ดันคนนี้ได้มาได้นะแต่อย่างน้อยสิ่งที่ผมทำคือมาอยู่ในสายตาเขานะครับ ผมทำคือมาอยู่ในสายตาเขานะครับ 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 ไม่คิดจริงๆนะเพื่อนๆว่าจะถึงวันนี้จริงๆผมมีอัดคลิปวิดีโออะไรไว้เยอะแยะมากมายว่าผมจะไม่มีวันที่เป็นแบบนี้นะแต่สุดท้าย ผมก็มาเป็นแบบนี้นะแต่ไม่เป็นไรผมขอเริ่มชีวิตใหม่ ไม่ต้องมารักผมนะครับที่สำคัญผมยังย้ำนะครับฟังความสองข้างนะฟังให้ครบทุกข้างนะครับ ถ้ามันต้องตีก็ตีกันพอดีมันไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันมีอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับ บริษัทนู่นนี่มากมายนะครับ คุณทำให้พวกผมดูไม่ดีผมก็ต้องปกป้องตัวผมเองนะครับผม แฟร์ๆนะครับ แล้วก็หมั่นไส้คนหลายคนด้วยที่แบบไม่ได้รู้อะไรแต่อวดฉลาดนะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยที่แบบด่าผมซะพ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่อะไร นั่นแหละก็เป็นตอนนั้นที่ว่าเขาไม่ได้เข้าใจระบบอะไรนะเรื่องว่ามันต้องเงินเป็นงวดๆอะไรแล้วก็เจ้าของพรีเซนเตอร์บางอันด้วยแหละครับไปให้เข้ามาถามว่าไปให้เตรียมมาแปลถามว่า ฉันได้เงินเท่าคุณไหม ผมบอกพี่ปู ถ้ามันเท่ากันผมตายดิคือผมก็ต้องมีอะไรที่ผมต้องจ่ายเยอะคุณเข้าไลฟ์คุณไม่ได้ต้องเสียอะไรผมมีค่าเสียทีมงาน 10-20 คนค่าไฟค่าอะไรทุกอย่าง ตอนหลังเขาก็เข้าใจนะครับต้องบอกว่าย้ำนะครับว่าเขาก็มีมุมที่น่ารักนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ซื้อข้าวมาให้พูดถึงเรื่องซื้อข้าวนะผมจะบอกให้นะ มีล่ามคนหนึ่งที่ รู้ไหมว่า ตอนนั้นนะเขาจ่อไปว่าล่ามคนหนึ่ง จำคำผมฟังคำผมดีๆนะครับเผื่อไปแปลให้เขาฟังคุณจำได้ไหมว่าคุณจ่อไปว่าล่ามคนหนึ่ง ว่าทำไมออกมาพูดอย่างนี้ฉันอุตส่าห์เลี้ยงข้าวคุณ ที่เกาหลีฉันอุตส่าห์เลี้ยงข้าวคุณตั้ง10,000 กว่าบาทผมบอกเฮ้ยอันนี้คุณห้ามออกไปพูดเด็ดขาดนะถ้าคุณออกไปพูดเนี่ย คุณเกลียดคนเกลียดคุณได้นะ รู้ป่ะใครออกไปรับจบ ผมเนี่ยออกไปนั่งแบบโอ้ ออกไปรับจบ แล้วคุณรู้ไหมนะว่าเขาด่าพวกคุณว่าอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์รู้ไหมว่าเขาพูดอะไรลับหลังกับพวกคุณบ้าง คุณล่ามคุณรู้ไหมว่าเขาพูดอะไรกับคุณบ้างบริษัทเรามีปัญหากับคุณกามินบอกว่า ขอโทษพูดชื่อนะก็สวยก็สวยวันนี้คุณพูดว่าผมพูดว่าไม่ควรคุณว่านู่นว่านี่สุดท้ายคุณออกไปเจอกันไม่บอกบริษัทผม คุณออกไปเจอกัน ไม่บอกทีมงานผมอ่ะคุณเพิ่ง ว่ากันว่านู่นว่านี่อ่ะคุณไป เจอกันเฉยเลยแถวเนี้ยโดยที่ไม่บอกผมแล้วก็ ไม่รู้มีอะไรบ้าง เอาว่าผมยังเก็บอะไรไว้หลายอย่างนะเผื่อไว้วันข้างหน้าแล้วกันก็ ไม่ได้ต้องการให้ มันเป็น อะไรที่แต่ผมบอกว่า มันไม่รู้จริงไงผมไม่อยากโกหกพวกคุณไม่อยากอะไรถ้าแบบรู้ไหมเขามีข้อตกลงอะไรให้ผม มาถึงขนาดนี้นะเอาเรื่องที่มันยังไม่สุดแต่ว่าข้อตกลงหลายๆอย่างที่มีให้ผม คุณรู้ไหมว่าวันที่ผมยกเลิกงานเพราะว่าผม มีปัญหาอะไรกันบางสิ่งเนี่ย ผมบอกพี่ปูเลยนะครับผมมีแชทมีทุกอย่างนะครับว่าผมขอยกเลิกงานนะพรีเซนเตอร์หลายตัวก็รู้นะครับ ว่าผมขอ ยกเลิกงานผมไม่ได้เงินค่าตัวไม่เท่าไหร่ผมพร้อมที่จะเสียค่าปรับของผมด้วย พร้อมที่จะหาเงินมาเสียค่าปรับของผมด้วย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันมีโจทย์จากคนคนหนึ่งพูดว่า ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันสิก็ แค่ มาทำงานด้วยกัน ให้จบๆบอกว่าผมทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้ผมไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วผมไม่ให้เหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำสอง รู้ป่าวว่าวันนั้นคนอยู่ที่บริษัทเป็น20คนอยู่ด้วยกันอยู่กันถึง9 โมงเช้าอ่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน เตียที่ก็ช่วยคุยนะป้าแตงป้าติ้งพี่ปูพี่เปิ้ลจิ๊บพี่ซันทีมงานผมทุกคน พี่ก้านักเก๋ทุกคนเนี่ยลากทุกคนมาซวยหมดอะ ประชุมกันตอนนี้แต่พอดีวันนั้นผมรู้สึกว่าเรื่องผมรับไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ใจมากผมบอกว่าอะไรรู้ป่ะผมบอกว่า ผมไม่ขอเสียค่าปรับคนเดียวครับ คุณรู้ป่ะผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะไปกับผมนะกำลังจะไปแบบ จะไปแล้วอะ แค่พอคุยให้ล่ามแปลให้นะว่า ต้องมีเสียค่าปรับด้วยร่วมกันแล้วกันเพราะว่าชาลีนี่ก็บรรลัยนะเพราะว่าค่านู้นค่านี้ก็ไม่ได้ คุณรู้ไหม นั่นอะ ใครที่มาพูดกับผมอะ ชาลีใจเย็นๆ ใจเย็นๆเราแค่ไปทำงานกันเฉยๆได้ไหมแล้วก็ไม่ต้องบอกคนผมบอกว่าเฮ้ยชีวิตเราอะถ้าเราไม่ไลฟ์เราไลฟ์แค่3วันไม่มีกันเนี่ยมันก็แปลกแล้วถ้าไม่ได้ไม่รักกันจริงหรือหลายๆอย่างหรือมีช่วงเวลาที่ย้ำนะครับมีช่วงเวลาที่รักกันจริงมีช่วงเวลาที่อยากไปทำอะไรอยากไปทำธุรกิจหรืออยากไปทำอะไร เราต้องใจกล้าที่จะยอมรับผิดชอบ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่วันที่คุณรู้ว่าต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทำคืออะไร ผมนั่งข้างนอกจน9 โมงเช้าอ่ะ คุณมาโอ้ขอร้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆผมบอกผมทำไม่ได้ถ้าให้ผมมาหลอกคนหลอกพวกคุณเนี่ยผมไม่ทำถ้าคุณรักผมจริงๆเมื่อไหร่อะค่อยว่ากันใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นๆวันนั้นจริงๆผมนึกว่าเราจะได้แยกย้ายกันแล้วแหละ นั่นนะครับ ผมมานั่งอยู่ข้างนอกนะครับเขาอยู่ข้างในนี้นะครับแล้วก็ คุณ พี่สาวผมนะครับแล้วก็ พี่ปู พี่เบลนะครับขอโทษนะครับที่พูด พากันนั่งเข้ามาโอ้นั่งกิน นั่งนู่นกันก็เลยทำให้ ผมก็แบบผมยังมีคำพูดหรือมีแชทที่ยังพิมพ์อยู่เลยนะว่า นี่ผมต้อง ทำงานกับคนที่ ยอมทำต่อแค่เพราะว่ากลัวเสียค่าปรับเหรอ แต่ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนใจอ่อนครับ เขานั่งกับผมแค่วันเดียวนะบอกรักผมพิมพ์มาว่ารักผมอะไรเงี้ยผมก็รักนะครับ ทำไมผมถึงกล้าเอ่ยชื่อทุกคนเพราะว่าพวกคุณนะทำให้ มันยาวมาถึงวันนี้ พวกคุณต้องมีส่วนรับผิดชอบกับจิตใจผมกับความรู้สึกที่ผมทุ่มเทและรักจริงๆแล้วก็ยังอยู่ทุกวันว่ารักจริง ขอโทษนะครับที่พูดมาร่างยาวแล้วก็ไม่มีความแมน ไม่ใช่เพราะการที่พ่อแม่ผมเลี้ยงดูมาไม่ดีนะครับนี่เป็นนิสัยส่วนตัวผมเองนะครับที่ผมออกมาพูดในสิ่งที่ ไม่แมน แต่สิ่งที่ผมจะบอกนะครับ เขายังมีมุมที่น่ารักนะครับมุมที่ take care กันน่ารักผมเชื่อว่ามันคงแสดงไม่ได้หรอกมุมที่อยู่กันและมีความสุข ในบางช่วงเวลาแต่ผมมีความสุขตลอดเวลานะครับ ผมมีความสุขนะครับที่ได้อยู่ผมไม่ได้แสดงนะครับ ผม รัก แม่ผมรักครอบครัวผมรัก เขาก็รักผมนะครับ อีกเรื่องนึง จะได้เผื่อเคลียร์หลายๆเรื่องหน่อย จะกลับเกาหลีครั้งก่อนนี้นะครับผมทำไมผมไม่กลับหรอกครับเพราะว่า เหตุนี้เกิดที่ร้านอาหารนะครับ ผมก็พยายามต้องบอกว่าตั้งแต่ผมไลฟ์กับเขามาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ผมก็สงสัยนะผมก็อยากเจอแม่เขาอยากเจอแต่ทำไมผมไม่เห็นเคยได้แต่ก่อนไม่เคยเห็นได้เห็นพี่ชายหรือแม่เขาเลย แปลกเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าแต่ก่อนอะหรือว่าเห็นแค่ครั้งเดียวที่สนามบินหรือยัง ผมบอกเลยว่า อันนี้ผมต้องพูดนะเพราะว่าผมเบื่อที่เพื่อนๆมาพูดว่าผมไม่ไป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  คุณรู้ไหมว่าทำไมผมจะไม่อยากเจอครอบครัวเขาแล้วผมก็พูดกับไปว่าเดี๋ยวดูนะไม่นานกลับรอบนี้เดี๋ยวเขาจะพาเริ่มพาครอบครัวเขาออกมาก็เป็นอะไรที่ดีนะเพื่อนๆก็จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักเห็นคนรอบตัวเขาอยู่ดีๆว่าแต่ก่อนลำบากทำไมไม่ไปช่วยในเรื่องแปลว่าผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่างั้นผมก็ต้องโดนหลอกไปกับพวกคุณด้วยถ้าบอกว่าพี่ชายของจริงพี่ชายของจริงแม่ของจริงนะครับแต่ว่าผมก็อยากเจอแต่ต้องบอกว่าตอนนั้นนะผมจะไปแล้วก็เขาบอกกับล่ามมานะครับที่ร้านอาหารที่นครนายกกับพี่ปูพี่เปิ้ลด้วยเขาบอกว่าชาลีถ้าไปเนี่ย ก็ยังไม่ได้เจอแม่เขานะครับผมถามว่าทำไม อยู่กันมาครึ่งปีทำไมก็เขาบอกว่าพอดีไกลผมก็ถามว่าไกลนี่คือไกลเท่าไหร่ต้องขับรถ3 ชั่วโมงโอ้โห3 ชั่วโมงสำหรับผมไม่ได้ไกลเลยถ้าจังหวัดนู่นไปนู่นไปนี่กัน ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนไม่ได้เต็มใจที่จะให้เจอหรือว่าไม่สะดวกหรือว่าเป็นวัฒนธรรมพอดีผมมาแฟร์ๆนะผมรู้สึกว่า เพื่อนๆอย่าบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบให้เจอจริงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะเพราะว่าแต่ละที่แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละประเทศเนี่ยเขาอาจจะมีความที่แบบว่า ยังไม่พร้อมหรือต้องใช้ระยะเวลาเป็นปี2 ปีถึงจะอนุญาตให้เจอครอบครัวอะไรเงี้ย ผมเข้าใจเรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้แค่ว่าผมไม่ชอบบางทีที่แบบว่า ออกมาพูดหน้าไลฟ์ว่าเพราะว่าความกดดันของพวกคุณเลยบอกว่าให้ไปผมเลยรู้สึกว่ามันติดใจตั้งแต่ครั้งแรกๆถึงตอนหลังๆเลยนะจะมีแบบว่าถามส่วนตัวว่าให้ผมไปเพราะผมก็แบบแต่ว่ามันแบบมันมีอะไรหลายๆอย่างนะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ รอทุกอย่างพร้อมจริงรอมาที่เรายังอยู่กันแล้วเนี่ยช่วงนี้จริงๆเรากำลังจะว่างกันแล้วหรืออะไรเนี่ยที่เราจะทำช่องโน้นช่องนี้เดี๋ยวเราค่อยบินไปกันก็ได้ ผมพูดอะไรผิดบอกได้นะครับ ก็ถือว่าเคลียร์ทุกๆอย่างแล้ว ผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องคุณพ่อคุณแม่อย่าไปว่ากันนะครับมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่แล้วแต่ที่เขายังไม่พร้อมยังอะไรเป็นไปได้หมดแต่ว่า หน้าไลฟ์แบบผมก็ต้องบอกตรงว่าคือก็เข้าใจว่าการทำเพราะว่า คนจะได้ไม่ว่าไม่อะไรนะครับผม ก็ ที่ผมออกมาพูดครั้งที่แล้วนะครับผมพูดชัดเจนนะครับว่า เราแยกย้ายกันแล้ว ไม่ได้คุยกัน2 อาทิตย์ผมไม่เคยพูดนะครับว่าเราไม่ติดต่อหรือเขาไม่ติดต่อมานะครับฟังดีๆนะครับครั้งนี้เป็นการพูดครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดที่ผมพิมพ์เนี่ยเป็นประมาณวันที่ 17-18 จะได้แยกย้ายกันสักทีก็คือ มันเป็นปัญหาสะสมหลายๆอย่างนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่า ก็เลยรู้สึกว่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าบอกนะครับว่าการกลับเกาหลีครั้งล่าสุดผมรู้นะครับผมต้องบอกว่าผมมีทีมงานผมนะครับที่ ป้าแตงก็อยู่นะผมคิดว่าพี่ซันอะไรก็อยู่ตอนนั้นที่ว่าเรากำลังจะบอกงานคุณว่าคุณกำลังจะมีงานในสิ้นเดือนนี้ เพิ่งบอกไปล่าสุดพอบอกปุ๊บเราเลยได้รู้ว่าอ๋อคุณกำลังจะกลับที่เกาหลีนะครับ จำคำผมจำที่เราคุยกันได้ไหมจริงๆผมเลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อคุณกำลังจะกลับเกาหลีช่วงนี้พอดี ผมก็เลย ก็เลยว่ามันถึงเวลาแล้วเราก็รู้สึกว่าก็เลยพิมพ์ว่าใจผมมันยังรักมากนะผมพูดตรงแต่ว่ามันหลายๆอย่างที่แบบ ถ้าบางครั้งต้องให้มาหลอกพวกคุณผมไม่ทำแล้วก็ด้วยเขารู้สึกว่าผมรู้สึกมีลางรู้สึกแล้วว่าเนี่ยแหละคือถึงช่วงเวลาที่เขา รอดปลอดภัยทุกๆสิ่งและคือไม่ติดสัญญาใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยนะแล้วผมก็เลื่อนสัญญาให้เขาด้วย ให้มันจบไวที่สุดนะเพราะเขาจะได้สบายใจอะไรเงี้ย ก็ผมก็บอกว่า คุณกลับเกาหลีได้เลยนะใช้เวลาจัดข้าวของคุณได้ตามสบายเดี๋ยวผมจะรีบให้แม่ผมอะเคลียร์เงิน ที่งานมันอาจจะยังไม่เข้าเนี่ยให้คุณไวที่สุดขอโทษที่ทางผมดูแลคุณไม่ดีมากพอ